สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาฮอดบ้านแล้ว ป๊าด แนวกินก้อยกะปอมบ่นี่
จ้า
ก้อยกะปอมจ้า ใส่บักม่วง อันนี้กะผักสด จากสวน ก้อยไข่มดแดงค่ะ อันนี้แกงหยังนี่
แกงปลาใส่ไข่มดแดง
แกงปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ข้อยกะส่ำมาแต่กรุงเทพฯคือกันล่ะกับหมู่เจ้า มาฮอดบ้านก็ได้กินอาหารอีสานบ้านเฮา ไปรอบนี้ไปแบบโดน ไปตั้งแต่ต้นเดือนพี่น้อง
ก้อยมดแดงกับก้อยกะปอม
ให้มาเบิ่งกันนะ มาพี่น้องเบิ่งแน่นี่ เป็นไงห่อข้าว
ก้อยไข่มดแดง ก้อยกะปอม
ให้ห่อข้าวไปฝากลูกสาวบ่
ส่งลูกสาว ก็มาก้อยกะปอม ก้อยไข่มดแดง
อ่ะ คุณแม่ต้อมนะฮะ
เฮ็ดแล้วก็สองแบ่งสามแบ่ง แบ่งนิลุยก็แบ่งโอดเหย้าก็แบ่งแพ้ว <laughs> ลูกสามคนก็แบ่งสามส่วน
ก้อยไข่มดแดง ว่าสิโทรบอกอยู่ว่าคืออยากกินก้อยไข่มดแดง ก็เลยคิดว่าต้องซื้อไว้แน่นอน ก็เลยบ่โทร งัวเจ้าบ่ขึ้นบ่พ่อ คือจั่งมันเบเบ ผักเยอะมาก จักผักสดผักลวกพี่น้อง กระถินอ่อนบ่มีบ่ ถามซื่อๆดอก บ่ต้องไปหาดอก มันฮ้อน ฮะ แกงปลาใส่ไข่มดแดงพี่น้อง วันที่ 17 นี่สิสูบปลาเด้อ
สูบแล้วเด้
ว่ามันหนองนี่เด้อลูก
หนองไหน
หนองลุ่ม
ลุ่มไหนอะ
วันที่ 17 นี้จะได้งมปลานะคะ
แม่ ลาซีเบ็ดได้ปลา ปลาดุกตัวบักใหญ่ มันกัดแล้วมันก็หลุดว่ะ แล้วก็จะเอาขึ้นได้ มันก็หลุดกลัวอีก
เอาน้ำให้แม่เร็ว คนสวย
น้ำ
ดูรถไถ
เอาหมอนคือบ่ได้ไปยังไง
ได้อยู่ไสพี่
ฮะ
ได้
ฮะ
ได้บ่
ถามแม่
กี่มานั่งกันเร็ว มานั่งกัน
แม่บ่ทันได้คือกัน แม่ว่าสิถามอยู่ได้อยู่ อร่อยมากนะคะ ก้อยกะปอม ฝีมือคุณแม่ ก้อยไข่บักม่วงส้มพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่หม่อน ก้อยมดแดงคำใหญ่ๆ ไปลูก
ไม่เย็นหรอ
มีแต่ย่าหรือไผซั่น หรือนิลุย
แม่จะเข้ามาบ้านสวนนิลุย
อ๋อ แม่กันบ้านสวนนิลุย
เอาแม่คือกัน บ้านสวนนิลุยอีก แม่
อร่อย อร่อยมากๆ ค่ะ หนูกินข้าวหรือยังลูก ฮะ มากินมา เจ้าสิไปไสมื้อนี้
ไปร้านค้า
จะอาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้ว
ถ้าจะไปกับแม่ไปอาบน้ำแต่งตัวนะคะ
อาบแล้ว อาบแล้วเมื่อเช้า
ไข่มดแดงพี่น้อง ยังมัน
แก ส้มผัก
หมูกระทะมาคันมันบ่ต้องไปเอาก็ได้ มันฮ้อน
อุ้ย นี่แหละ นี่ก็มี ไปขันหัว ฮ้อนที่ทางไหน คุณไปนอนที่ไหน
ส้มผัก กระถินอ่อน มากินข้าวแล้วบ่ มา มาแม่ โอเคพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวเราก็จะไปทำงานแล้วนะคะ ต้อมน้อยก็อาบน้ำอยู่พี่น้อง อร่อยมาก